จากความสำเร็จในเอเชียนเกมครั้งที่แล้วที่โดฮาเกมส์ สมาคมเทนนิสเป็นอีกหนึ่งสมาคมที่มีส่วนอย่างยิ่ง เพราะสามารถทำผลงานได้อย่างน่าพอใจ ด้วยการคว้าหนึ่งเหรียญทองจากเจ้าปิ๊กดนัยอุดมโชค หนึ่งเหรียญเงินจากคู่แฝดสยามสนฉัตรสัญชัยรัติวัฒน์ และตามด้วยอีกหนึ่งเหรียญทองแดงจากประเภททีมชาย โดยในกวางโจวเกมที่กำลังมาถึง กีฬาเทนนิสก็ยังคงเป็นความหวังของคนไทยที่จะเก็บเหรียญกลับมา
ก็ตอนนี้ทั้งเทนนิสที่จะไปเตรียมทีมของทีมชาติไทยที่จะไปเอเชียนเกมตอนนี้ก็ ตอนนี้ค่อนตอนนี้ค่อนข้างพร้อมที่จะเต็มที่แล้วนะครับ ก็นักกีฬาก็ทั้งทีมหญิงทีมชาย ก็ทีมหญิงเนี่ยเราก็หวังลึกๆอยู่แล้วเพราะว่าอยู่หนึ่งในสี่อยู่แล้วนะครับ คู่แข่งตอนนี้ของของทีมหญิงก็จะเป็นประเทศจีนนะฮะเจ้าภาพจีนกับญี่ปุ่นนะครับก็เกาหลีของทีมชายก็คาซัคสถานแล้วก็แล้วก็จีนอะไรพวกนี้ก็เกาหลีนะครับครับผมส่วนคาดหวังก็จะเป็นชายคู่ เพราะชายคู่ครั้งที่แล้วชิงกับอินเดียนะครับ ครั้งนี้ก็ ครั้งนี้ก็ ก็วางสองอยู่แล้วอินเดียวางหนึ่งก็ชายคู่เราก็หวังว่าว่าคงจะต้องได้เหรียญอย่าง ก็กะว่าต้องเข้าชิงนะฮะ
ในครั้งนี้ สมาคมเทนนิสไทยมีโอกาสได้เข้าชิงชัยใน เจ็ด เหรียญทอง จากประเภททีมชายและทีมหญิง ชายเดี่ยว หญิงเดี่ยว ชายคู่ หญิงคู่ และคู่ผสม โดยกำลังหลักของทีมชายยังคงเป็นเจ้าปิ๊กดนัยอุดมโชค สนชาติสัญชัยรัติวัฒน์ และดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างเจ้าพงษ์กิติพงศ์วชิระมโนวงศ์ ซึ่งจะเป็นครั้งแรกของเขาในเวทีเอเชียนเกม ซึ่งในเอเชียนเกมครั้งนี้ก็ได้รุ่นพี่อดีตนักเทนนิสมือเก้าของโลก ที่เพิ่งอำลาคอร์ตไปอย่างเจ้าบอลภราดรศรีชาพันธ์มาเป็นกัปตันทีมให้ด้วย
หวังไว้ยังไงบ้างครับรายการไหนครับผู้ชายเนี่ย
ในประเภททีมชายนะครับก็จริงๆแล้ว ตอนนี้ในเอเชียนเกมเนี่ยมีทีมหลายทีมที่ค่อนข้างเรียกว่าเป็นทีมที่ค่อนข้าง แกร่งพอสมควรนะครับเพราะว่ามีมีทีมพวกอุซเบกิสถานเข้ามาร่วมเล่นด้วยนะครับแต่ว่า อย่างทีมของเราตอนนี้จริงๆแล้วก็ถือว่าเรามีความหวังลึกๆนะครับเพราะว่าในในประเภทชายเดี่ยวก็อย่างดนัยก็ลงมาเล่นแล้วก็มีน้องกิติพงศ์ลงมาเล่นแล้วก็ในประเภทชายคู่ก็สนฉัตรสัญชัยกับต้นต้องนะที่ลงมาเล่นก็ทำให้ทีมเรายังเรียกว่ายังเป็นทีมความหวังอยู่ลึกๆนะฮะว่าว่าจะจะพยายามทำเหรียญให้ได้ในประเภททีมนะส่วนประเภทบุคคลก็เราส่งดนัยกับน้องกิติพงศ์ลงในประเภทชายเดี่ยวนะครับก็เป็นอีกความหวังหนึ่งที่เราเรา อย่างดนัยก็เป็นแชมป์เก่าในสี่ปีที่แล้วนะครับก็คิดว่ากลับมาครั้งนี้ก็ แน่นอนก็คงจะพยายามทำผลงานให้ดีแล้วก็สำหรับกิติพงศ์เองก็เป็นครั้งแรกสำหรับเอเชียนเกมนะครับก็คง หวังว่าจะทำผลงานได้ดีนะครับก็เพราะว่าประสบการณ์ที่ได้สะสมมาในการแข่งขันเดวิสคัพแล้วก็การแข่งขันอาชีพในหลายรายการเนี่ยทำให้ ความมั่นใจก่อนที่จะแข่งในเอเชียนเกมมีมีมากพอสมควรครับ
ตอนนี้ส่วนอาการบาดเจ็บก็ดีขึ้นมากแล้วนะครับ ก็ไปแข่งที่ญี่ปุ่นมาสองรายการ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นรายการเล็กๆ แต่ว่าก็ได้แชมป์กลับมาทั้งสองรายการ ก็คิดว่า ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการ stroke ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของหัวไหล่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่มีติดขัดนิดหน่อยก็คือเรื่องลูกเสิร์ฟนิดหน่อย เพราะว่า ช่วงแรกๆก็ยังเหมือนกับ ยังมีอาการบาดเจ็บในเรื่องของเวลาเสิร์ฟอะไรนิดหน่อย แต่ว่าพอเล่นๆไปเรื่อยๆ ร่างกายเริ่มปรับตัวได้ก็ก็อาการก็จะหายไปครับ ในเรื่องของนักกีฬาชายเนี่ยมันก็ คาดเดายากนิดนึง เพราะตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะทำผลงานกันได้ดีนะครับใน ในในด้านของนักกีฬาชายก็คือมีตอนนี้มี top ห้าสิบ น่าจะประมาณ สาม คนถึง สี่ คน แล้วก็ top ร้อยก็จะมีประมาณ ห้าหก คนอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่งานง่ายที่จะป้องกันแชมป์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ
ส่วนทางฝั่งนักหวดสาวไทยก็จะมีแทมมี่ แทมมารีนธนสุการ นักเทนนิสหญิงมือหนึ่งของไทยเป็นกำลังสำคัญ เสริมทัพด้วยน้องนก นพวรรณเลิศชีวการ เจ้าของแชมป์หญิงเดี่ยววิมเบิลดันเมื่อปีที่ผ่านมา แถมยังได้วิทยาสำเร็จ อดีตนักหวดทีมชาติไทย ที่มาเทรนทีมหญิงให้โดยเฉพาะ
อืมก็ดีค่ะก็คือทำให้ว่าประมาณช่วงเอ่อ ไม่นานมานี้ก็ทุกๆคนก็ทำผลงานได้ดีอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเป็นเหมือนการเริ่มต้นแล้วก็เป็นกำลังใจทำให้แบบเออทุกคนมีความมั่นใจเนาะที่จะไปเล่นในเอเชียนเกมครั้งนี้แต่ว่าถ้าพูดถึงภาพรวมแล้วเราก็ต้องยอมรับว่าเราเราเป็นยังเป็นรองกับทีมทีมอื่นอยู่ในในประเภททีมอะนะคะแต่ว่าในประเภทบุคคลทำนี่คือว่า ทั้งทั้งน้องๆทุกคนคิดว่าชาติอื่นเขาก็เขาก็ประมาทเราไม่ได้อะค่ะค่ะ ต้องต้องต้องมองภาพรวมว่าเราเรา เราเรายังเป็นรองเขาอยู่เราถือว่าเราเป็นเป็นเป็นรุ่นรุ่นน้องซึ่งซึ่งที่น่ากลัวก็คือมีจีนเพราะจีนเขาก็แบบแชมป์แกรนด์สแลมแชมป์โอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีญี่ปุ่นมีเอ่อคาซัคสถานที่น่ากลัวก็ก็ไม่ใช่ง่ายแต่ว่าพวกเราจะทำให้ดีที่สุดให้ดีที่สุดเต็มที่อะค่ะค่ะ
สมาคมเทนนิสในปีนี้ตั้งความหวังไว้ที่การกลับไปป้องกันแชมป์ชายเดี่ยวของเจ้าปิ๊กดนัยอุดมโชค และการผ่านเข้ารอบจนติดหนึ่งในสามในทุกรายการที่ลงแข่ง แม้จะดูหวังสูง แต่เชื่อได้ว่าศักยภาพที่มีและความพร้อมของนักกีฬาในตอนนี้ สิ่งที่ฝันไว้คงไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอน